นี่ก็มีการพิธี เขาเรียกอะไรอ่ะบำเพ็ญกุศลทักษิณานุปทานอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่ เอ่อ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะครับณศาลา เอ่อสมเด็จพระนเรศวรมหาราชวัดป่าเลไล วันนี้ก็เป็นวาระสัตตมวารครบรอบเจ็ดวัน นี่ก็เป็น เอ่อราชการ ก็แต่งปกติขาว ปอกแขนไว้ทุก นะไว้อะไร นะครับแล้วก็ นี่กำลังเริ่มเลยครับเนี่ยกำลังเริ่ม เริ่มที่สวดพุทธมนต์ถวาย ครับสำหรับข้าราชการทั่วไปก็ใช้ใส่เครื่องแบบ ปกติขาวเต็มยศนะครับ สำหรับพระสงฆ์เท่านั้นก็ ในพิธีใหญ่ก็ใช้ พัดยศนะครับ ตรงนั้นเป็นไฟไฟงานวัด งานวัดกับงานอะไรลอยกระทง แล้วก็มีงานปิดทองนมัสการหลวงพ่อโตด้วยนะ เป็นคืนนี้ก็เป็นคืนวันสุดท้ายแล้วนะครับ เนี่ย จะทำเนี่ยให้ติดพระราชการ นี่ราชการเยอะนะเราไม่ได้ขึ้นบนเออติดราชการ แต่ว่า ราชการ นี่ก็เป็นพวกข้าราชการครับในจังหวัดสุพรรณบุรี ทุกหน่วยทุกหน่วยงานราชการ ทุกสังกัดทุกหน่วยงาน นี่ก็ตอนนี้ก็เริ่ม เนี่ยก็เนี่ยเริ่มสวดแล้วครับเริ่มสวดพระพุทธมนต์แล้วครับพระสงฆ์สมณศักดิ์ใช้พัดยศ ตอนนี้เป็นงานสัตตมวารวาระครบ เจ็ดวัน นี่ก็ผมก็เมื่อกี้ก็ไปสวดข้างในมาแล้วครับ เอ่อใน ภายในอุโบสถวัดป่าเลไลก็สวด สวด ต่อเนื่องครับเจ็ดวัน นะครับ สวดพระอภิธรรมถวาย ภายในวัดนะครับภายในวัด